เดี๋ยวท่าน 081
295
295
0605
0605ชื่ออะไรนะ
สมาน
สมานลายก็สมานเนาะ
ใช่
ลายเรารู้สึกหาย
สมานสมานไฟฟ้า
สมานไฟฟ้าเนาะ
มันเคยมีมันสีมันเสีย
ลาย แล้วงั้นต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วนั่นเนี่ยเนาะ
เป็นเบอร์เดิม
เนี่ยผมไปลงด้วยเดี๋ยวไกลๆก็ดูกันได้
ก็ เรียกที่ว่าไปที่หลังโอ้ยชวนอยู่มันไปไม่ได้
มองกล้องหน่อย โอเคครับ ครับสำหรับการประชุมเพลิงนะครับในวันนี้ นะซึ่ง ที่ เมนวัดวัญญาวล่างตำบลวัญญาอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี มีพิธีเพลิงคุณแม่สุรปิตาทะเสอายุ60ปี เจ้าภาพตั้งบำเพ็ญกุศลศพตั้งวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 มีนาคม 2560 ครับ ในช่วงเวลา 19:30 นะฮะสวดพิธรรมทางเจ้าภาพขอขอบคุณท่านผู้ เกียรติฟังพระคุณเจ้าสวดพระธรรม และมาเคารพศพ ครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 24 มีนาคม 2565 เวลา สุและพิธี บางสุ พิธีประชุมเพลิงซึ่งขณะนี้ พิธีก็ได้เสร็จสิ้น ครับ เรียบร้อยตรีวิสัยพิณธารทองหานุการนายกเทศมนตรีตำบลวันยาว เป็นพิธีกรนะในงานประชุมเพลิง นะครับก็ต้องขอขอบคุณ แทนเจ้าภาพ นะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่เดินทางมาร่วมงานประชุมเพลิงในวันนี้ครับ ครับวันนี้ช่วงท้ายนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ